สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ไม่ได้อัปเดตคลิปนานมากนะครับ เนื่องจากมีภารกิจ ด้านการเรียนหนังสือต่อนะครับ วันนี้ครับ ว่างจากงานนะครับ ก็เลยมาอัปเดต เป็นพืชเชิงเดี่ยวนะครับ พืชเชิงเดี่ยว ที่เห็นนี้นะครับก็คือมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลัง ที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ จะเป็นมันสำปะหลังที่ ได้รับความสนใจจาก พี่น้องนะครับ เกษตรกร หลายๆท่านนะครับ ก็คือ มันสำปะหลัง ภาษาอีสานนะครับ ภาษาทางบ้านไทยบ้านนะครับ เอิ้นว่าอีเหลืองน้อยนะครับ อีเหลืองน้อยนะครับ หรือภาษา ทางการนะครับ เขาก็จะเรียกว่า ระยองระยองสี่นะครับระยองสี่ ก็ผมก็ได้มานะครับ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จะให้มาดูลักษณะ ของต้นพันธุ์กันนะครับ ต้นพันธุ์เหลืองน้อยนะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็คือว่า ต้นนะครับ มันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับเห็นปะ มันจะออกเป็นสี อันบอกบ่ถือว่าแต่ว่าเฮาเฮาเบิ่งแล้วปุ๊บนี่จะจะรู้ทันทีนะครับว่า อันนี้คือพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับ แล้วก็ตอนเล็กนะครับ ตอนเล็กนี่ สังเกตก้านครับ ก้านจะออกเป็นสีแดงๆออกน้ำตาลนะครับแดงๆออกน้ำตาลนะครับ อันนี้คือเขาก็เลยจะให้ชื่อว่าอีเหลืองน้อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สีจะแตกต่างนะครับ นี่คืออีเหลืองอีเหลืองน้อยนะครับ อีเหลืองน้อยหรือว่าระยองสี มันจะแตกต่างกับ พันธุ์อื่นนะครับ จะแตกต่างกับพันธุ์อื่น เนี่ยครับ อีเหลืองน้อยอีเหลืองน้อย เนี่ยก้านมันจะเป็น ต้นมันนะครับ จะเป็นออกเหลืองๆนะครับเหลือง ใบ ผมดู ดูไม่เป็นนะครับ ใบมันก็ อันนี้นะครับ มันดูยากนะครับ แต่ถ้าดูที่ต้นลำต้นนะครับ แล้วก็ก้านเนี่ยมันจะดูง่าย และอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ที่ผมได้มาใหม่นะครับ แล้วก็ กำลังเก็บสะสมนะครับกำลังขยายพันธุ์ ก็คือ pkmศูนย์หนึ่ง นะครับ นะครับ แถวแถวนี้นะครับ แถวนี้จะเป็น pkmศูนย์หนึ่ง นะครับ pkmศูนย์หนึ่ง ลักษณะเด่นของ pkmศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือ หัวมันจะยาวนะครับ หัวมันจะยาว แล้วก็ให้ผลผลิตสูงนะครับ ลักษณะต้นพันธุ์ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ก้านตอนตอนยังเล็กนะครับ ก้านมันจะออกสีน้ำตาลตรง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 ก้านตรงนี้นะครับ ใบก็ จะไม่เข้มนะครับ จะไม่เข้มเหมือนมันสำปะหลังยี่ห้อไอสายพันธุ์อื่นนะครับ ใบจะออกเขียวเขียวเขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อน สังเกตนะครับ คือแถวแถวนี้นะครับ ถึงแถวนี้นะครับ จะเป็น pkmศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนทางโน้นนะครับ ทางโน้น นะครับ เห็นสีสีความแตกต่างของสีครับ ทางโน้นจะเป็นอีกสายพันธุ์ต่างหากนะครับ สายพันธุ์พวงเพชรนะครับ แล้วก็ เกษตรลำลายนะครับ ภาษาอีสานเรียกเกษตรลำลาย pkmศูนย์หนึ่ง ผมก็มีประมาณ น่าจะเกือบ น่าจะเกือบไร่กว่าๆนะครับไร่กว่าๆสำหรับปีนี้นะครับ ก็น่าจะขยายพันธุ์ได้เยอะพอสมควรอยู่ เป็นมันข้ามแล้งนะครับ มันทางภาคอีสานจะเป็นมันข้ามแล้งมันเดือนตุลานะครับปลูกเดือนตุลา ก็รอดูว่า ผลผลิตจะเป็นยังไง แต่ว่า มันเดือนตุลาเนี่ยมันมันจะโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้สองเดือนกว่าแล้วนะครับสองเดือนกว่า อันนี้อีเหลืองน้อยนะครับมีปนเข้ามา ก็รอดู รอดูผลผลิตนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่ที่ปลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีข้างล่างอีกนะครับ ข้างล่าง ที่เป็น ผมยังไม่ได้ปลูกนะครับข้างล่างเพิ่งจะขุดไป แล้วก็ที่จะเหลือไปทำต้นพันธุ์นะครับอีกประมาณไร่หนึ่ง รวมพื้นที่ข้างล่างที่ยังไม่ได้ปลูกน่าจะมาประมาณแปดไร่กว่าๆนะครับแปดไร่กว่าๆแปลงนี้สิบห้าไร่นะครับ จะแบ่งแบ่งปลูกนะครับ เพราะว่า ถ้าปลูกพร้อมกันเนี่ยมันมันจัดการยากนะครับ แล้วก็ เวลาได้ตังค์มันก็ได้พร้อมกันนะครับ เวลาตังค์หมดมันก็หมดพร้อมกันนะครับ ก็เลย แบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะครับ เพื่อการบริหารจัดการที่ง่ายนะครับ นี่คือ pkmศูนย์หนึ่ง นะครับ pkmศูนย์หนึ่ง ยังไม่ได้น้ำฝน ถ้าได้น้ำฝนมาก็ คงจะงามมากกว่านี้นะครับ นี่ก็รอฝนครับ วันนี้ ไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดดเลย โอเค ยังไงก็ ฝาก เป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ช่องสวนเกษตรผสมผสานยงศิลป์ฟาร์มอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต คลิปด้านการเกษตรให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ภารกิจด้านการเรียนของผมก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็น่าจะจบ การศึกษานะครับ ในระดับ ในระดับเนติบัณฑิตนะครับ เนติบัณฑิตไทยนะครับช่วง พฤษภาคมหกเจ็ดนี้นะครับ เดี๋ยวงั้นก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปนะครับ หลังจากเรียนจบแล้วจะทำคลิป อย่างอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เกษตร รวมด้วยนะครับ คลิปความรู้ด้านกฎหมายนะครับ กฎหมายชาวบ้านนะครับ เป็นการเผยแพร่ความรู้ไปได้ในตัวนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ